มงคลชีวิตที่สิบเอ็ด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง บำรุงบิดามารดา ต้นไม้ที่ได้รับการดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำ ไปบำรุงลำต้นจนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาแล้ว ย่อมออกดอกออกผลให้แก่เจ้าของฉันใด คนที่ได้รับการเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ เมื่อมีโอกาสย่อมตอบแทนคุณพ่อแม่ และผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ทองคำแท้หรือไม่ โดนไฟก็รู้ คนดีแท้หรือไม่ ให้ดูตรงที่เลี้ยงพ่อแม่ ถ้าดีจริง ต้องเลี้ยงพ่อแม่ ถ้าไม่เลี้ยงพ่อแม่ แสดงว่าไม่ดีจริง เป็นพวกทองชุบ ทองเก๊ พระคุณของพ่อแม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอุปมาว่า ถ้าบุตรจะพึงวางบิดามารดาไว้บนบ่าทั้งสองของตน ประคับประคองท่านอยู่บนบ่านั้น ป้อนข้าวป้อนน้ำ และให้ท่านอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั้นเสร็จ แม้บุตรจะมีอายุถึงร้อยปี และปรนนิบัติท่านไปตลอดชีวิต ก็ยังนับว่าตอบแทนบุญคุณท่านไม่หมด ยังมีอุปมาไว้ว่า หากเราใช้ท้องฟ้า แทนกระดาษ ยอดเขาพระสุเมรุ แทนปากกา น้ำในมหาสมุทร แทนหมึก เขียนบรรยายคุณของพ่อแม่ จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยอักษร ภูเขาสึกกร่อนจนหมด น้ำในมหาสมุทรเหือดแห้ง ก็ยังบรรยายคุณของพ่อแม่ไม่หมด คุณธรรมของลูก เมื่อพ่อแม่มีพระคุณมากมายปานนี้ ลูกจึงควรมีคุณธรรมต่อท่าน คุณธรรมของลูกเริ่มที่จะรู้จักคุณพ่อแม่ คือรู้ว่าท่านดีต่อเราอย่างไร สูงขึ้นไปอีกคือตอบแทนคุณท่าน ในทางพระพุทธศาสนา ได้บรรยายคุณธรรมของลูกไว้อย่างสั้นๆ แต่เก็บความไว้อย่างครบถ้วนคือคำว่ากตัญญูกตเวที คุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นลูกรวมอยู่ในสองคำนี้ กตัญญูหมายถึงเห็นคุณค่าท่าน คือเห็นด้วยใจ ด้วยปัญญา ว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณ ต่อเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่สักแต่ว่าปากท่องพระคุณพ่อแม่เปล่าๆไปเท่านั้น คุณของพ่อแม่ดูได้จากการอุปการะ คือ ประโยชน์ที่ท่านทำแก่เรามีอะไรบ้าง ที่แตกต่างจากคนอื่น ตามธรรมดาของคนทั่วๆไป เมื่อจะอุปการะใคร เขาต้องเห็นทางได้ เช่น เห็นหลักทรัพย์ หรือนิสัยใจคอ ต่อเมื่อแน่ใจว่าการอุปการะคุณของเขาจะไม่สูญเปล่า จึงลงมือช่วยเหลือ แต่ที่พ่อแม่อุปการะเรานั้น เป็นการอุปการะโดยบริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่ได้มองถึงหลักประกันใดๆเลย เราเองก็เกิดมาตัวเปล่า ไม่มีหลักทรัพย์แม้แต่เข็มเล่มเดียว ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอวัยวะร่างกายจะใช้ได้ครบถ้วนหรือไม่ ยิ่งนิสัยใจคอแล้ว ยิ่งรู้ไม่ได้เอาเลยทีเดียว โตขึ้นมาจะเป็นอย่างไร จะเป็นคนอกตัญญูหรือไม่ ไม่รู้ทั้งนั้น หนังสือสัญญาการรับปากสักคำเดียว ระหว่างเรากับท่านก็ไม่มี แต่ทั้งๆที่ไม่มี ท่านทั้งสองก็ได้โถมตัวเข้ามาช่วยเราจนสุดชีวิต ที่ยากจนก็ถึงกับต้องกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาช่วย เรื่องเหล่านี้ต้องคิดดูด้วยเหตุผล อย่าสักแต่คิดด้วยอารมณ์เท่านั้น การพิจารณาให้เห็นคุณของพ่อแม่ด้วยใจอย่างนี้แหละ เรียกว่ากตัญญู เป็นคุณธรรมเบื้องต้นของผู้เป็นลูก ยิ่งพิจารณาเห็นคุณท่านมากเท่าไหร่ แสดงว่าใจเราเริ่มใสและสว่างมากขึ้นเท่านั้น การตอบแทนพระคุณของบิดามารดา แบ่งเป็นสองช่วงคือ หนึ่ง เมื่อยามท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ช่วยเหลือกิจการงานของท่าน เลี้ยงดูตอบแทนเมื่อยามท่านชรา ดูแลปรนนิบัติการอยู่การกินของท่านให้สะดวกสบาย และเอาใจใส่ช่วยเหลือเมื่อยามท่านเจ็บป่วย สอง เมื่อยามท่านล่วงลับไปแล้ว ก็จัดพิธีศพให้ท่าน และทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ อานิสงส์การบำรุงบิดามารดา หนึ่ง ทำให้เป็นคนมีความอดทน สอง ทำให้เป็นคนมีสติรอบคอบ สาม ทำให้เป็นคนมีเหตุผล สี่ ทำให้พ้นทุกข์พ้นภัย ห้า ทำให้ได้ลาภโดยง่าย หก ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยยามคับขัน เจ็ด ทำให้เทวดาปกปักรักษา แปด ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ เก้า ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สิบ ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี สิบเอ็ด ทำให้มีความสุข สิบสอง ทำให้เป็นแบบอย่างอันดีแก่อนุชนรุ่นหลัง เพราะการปรนนิบัติในบิดามารดานั้นแล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้นี่เอง เขาละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์